สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาสุขภาพและความปลอดภัยในชีวิตนะคะ รหัสวิชาทช32005 เป็นวิชาของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ พบกับครูคนเดิมนะคะ ครูซาลีนาบาวเตมนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นั้นจะมีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาติดตามชมกันค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการพักผ่อนและนันทนาการนะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้จะมีตัวชี้วัดอยู่นะคะ ก็คือว่าออกกำลังกายพักผ่อนฝึกจิต และร่วมกิจกรรมนันทนาการนะคะ ที่เหมาะสมจนเป็นกิจนิสัยนะคะ อันนี้คือตัวชี้วัด ต่อไปคือขอบข่ายเนื้อหานะคะ ขอบข่ายเนื้อหามีอยู่2ข้อนะคะ ข้อที่1ก็คือความหมายความสำคัญของการพักผ่อน การใช้เวลาว่างและกิจกรรมนันทนาการนะคะส่วนข้อที่2ก็คือแหล่งบริการนันทนาการนะคะ ทั้งเนื้อหาสองหัวข้อนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรา จะมาติดตามชมกันค่ะ มาดูหัวข้อที่1นะคะ ความหมายและความสำคัญของการพักผ่อนนะคะ การพักผ่อนนี่สำคัญนะคะ เรามาดูความหมายของมันก่อนนะคะ ความหมายของการพักผ่อนก็คือการหยุดพักนะคะ การปฏิบัติกิจกรรมที่ก่อให้เกิดภาวะความตึงเครียดนะคะ หรือความเหนื่อยล้าที่เกิดขึ้นกับร่างกายแล้วก็จิตใจของเรานะคะ อันนี้เป็นความหมายของการพักผ่อนนะคะ ทีนี้มาดูประโยชน์ของการพักผ่อนนะคะ หลักๆก็คือ3ข้อนะคะ อย่างแรกก็คือ อวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ยได้พักผ่อนนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของการพักผ่อน ข้อที่2ก็คือคลายความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะคะ ส่วนข้อที่3ก็คือผ่อนคลายความเครียดนะคะจะเป็นยังไงนั้นรายละเอียดเราจะติดตามชมกันในช่วงต่อไปนะคะ มาดูลักษณะของการพักผ่อนกันก่อนนะคะเขาบอกว่าการพักผ่อนแบ่งออกเป็น3ลักษณะนะคะ ดังนี้ก็คือ1พักผ่อนโดยการนอนหลับนะคะ2ก็คือพักผ่อนโดยการหยุดพักชั่วคราวขณะปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะคะ ส่วนข้อที่3ก็คือการพักผ่อนโดยการทำกิจกรรมต่างๆนะคะที่ก่อให้เกิด ความเพลิดเพลินนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของการพักผ่อนนะคะ ค่ะยังอยู่ในหัวข้อของลักษณะของการพักผ่อนนะคะ ที่ครูจะพูดถึงในเรื่องนี้ก็คือการพักผ่อนโดยการนอนหลับนะคะเขาบอกว่าบุคคลในแต่ละวัยจะมีความต้องการระยะเวลาในการนอนหลับที่แตกต่างกันไปนะคะ เรามาดูว่าในแต่ละวัยเนี่ยมีความต้องการพักผ่อนโดยการนอนหลับ ในแต่ละวัยเป็นยังไงนะคะ บุคคลในแต่ละวัยจะมีความต้องการระยะเวลาในการนอนหลับดังนี้นะคะ1ก็คือทารกแรกเกิดถึง1ปีนะคะ จะมีความต้องการอยู่ประมาณวันละ 18-20 ชั่วโมงนะคะ 2 ก็คือเด็กอายุ 1-4 ปีนะคะ จะมีความต้องการระยะเวลาในการนอนหลับประมาณวันละ 11-12 ชั่วโมงนะคะ 3 เด็กอายุตั้งแต่ 5 ปีถึง 12 ปีนะคะ มีความต้องการระยะเวลาในการนอนหลับประมาณวันละ 9-10 ชั่วโมงนะคะ วัยที่ 4 วัยรุ่นอายุ 13-19 ปีนะคะ หลายคน นักศึกษาของครูอยู่ในรุ่นนี้เหมือนกันนะคะ ไม่เกิน 19 ปีนะคะ จะมีความต้องการระยะเวลาในการนอนหลับวันละ 8-10 ชั่วโมงนะคะ ต่อไป 5 นะคะ วัยผู้ใหญ่อายุ 20-59 ปี อันนี้เป็นช่วงวัยของพวกเราส่วนใหญ่นะคะ จะมีความต้องการระยะเวลาในการนอนหลับนะคะ ประมาณวันละ 7-8 ชั่วโมงนะคะ 6 ก็คือผู้สูงอายุก็คือผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ จะมีความต้องการระยะเวลาในการนอนหลับในแต่ละวันนะคะ ประมาณวันละ 9-10 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตตัวเองนะคะ ตัวเองอยู่ใน รุ่นไหนนะคะ วัยรุ่นหรือว่าวัยผู้ใหญ่นะคะ อยู่ในวัยไหนนะคะเราต้องการเราก็ต้องนอนหลับให้เพียงพอตามระยะเวลา ตามความต้องการของร่างกายของเราณช่วงอายุนั้นๆนะคะ ก็ขอให้พวกเราสังเกตตัวเองเนาะ ค่ะ ต่อไปครูมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ เขาบอกว่า 6 วิธีนอนหลับอย่างไรให้มีคุณภาพและพักผ่อนได้เพียงพอ อันนี้ยังพูดถึงเรื่องของการนอนหลับอยู่นะคะ 1 ก็คือไม่สูบบุหรี่หรือดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน พวกชาเย็น พวกกาแฟ พวกนี้จะมีคาเฟอีนผสมอยู่นะคะ ควรหลีกเลี่ยงถ้าเกิดเรายังอยากนอนหลับนะพักผ่อนนะคะ ให้เพียงพอหรือว่ามีคุณภาพนะคะ อย่างที่2ก็คือหลีกเลี่ยงการทานอาหารหนักก่อนนอนนะคะ ไม่ควรทานข้าว อาหารหนักพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอะไรนี้ก่อนนอนนะคะ ถ้าจะทานก็ทานตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่หัวค่ำนะคะ ต่อไปข้อที่3ไม่ควรออกกำลังกายก่อนนอนทันทีนะคะ ถ้าจะออกกำลังกายจะเป็นช่วงเช้า ถ้าไม่ช่วงเช้าก็ช่วงเย็น แต่ให้ห่างจากเวลาที่ เราเข้านอนนะคะ4ก็คือไม่เล่นสมาร์ทโฟนก่อนนอน อันนี้ครูเชื่อว่าหลายคนนะคะ พอจะเข้านอนก็หยิบสมาร์ทโฟนมาเล่นนะคะ ก็พยายามลดหน่อยนะคะ ถ้าอยากให้การนอนหลับของเราเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพแล้วก็เพียงพอนะคะ ข้อที่5เข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลา อันนี้ก็เหมือนกันปฏิบัติให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ต่อไป6สร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้แก่ห้องนอนนะคะ ควรเป็นห้องนอนที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกอย่างที่ครูเคยบอกมาแล้วตั้งแต่เรื่อง ต้นๆมาแล้วนะคะ ครูก็หวังว่าพวกเราจะปฏิบัติกันอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของข้อนี้ห้องนอนก็จะเป็นห้องนอนที่โล่งๆสบายๆอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ การนอนหลับของเราก็จะ มีคุณภาพแล้วก็จะเป็นการพักผ่อนที่เพียงพอนะคะ ต่อไปมาดูความผิดปกตินะคะที่มาพร้อมกับอาการนอนไม่หลับนะคะหรือว่านอนไม่เพียงพอนะคะ1ก็คือระบบย่อยอาหารผิดปกตินะคะ2ก็คืออาจจะนำมาซึ่งโรคเบาหวานนะคะ3ผิวหนังมีปัญหาอาจจะเป็นผิวแห้งหรืออะไรพวกนี้นะคะ4ก็คือความดันโลหิตสูงนะคะ5ความทรงจำหรือระบบประสาทมีประสิทธิภาพที่ลดลงนะคะ6นะคะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะ7ระบบคุ้มกันนะคะต่ำลงนะคะ8ก็คือภาวะน้ำหนักเกินแล้วก็จะกลายเป็นโรคอ้วนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่อยากให้มีปัญหาเหล่านี้ก็ควรพักผ่อนให้เพียงพอหรือว่านอนหลับให้เพียงพอแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะ ค่ะต่อไปมาดูในเรื่องของนันทนาการนะคะมาดูความหมายและความสำคัญของนันทนาการนะคะ เขาบอกว่านันทนาการหมายถึงกิจกรรมที่มนุษย์ทำด้วยความสมัครใจนะคะในเวลาว่างนะคะโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนอกจากความพึงพอใจและความเพลิดเพลินนะคะอันนี้เป็นความหมายของนันทนาการนะคะ ต่อไปมาดูประโยชน์ของกิจกรรมนันทนาการนะคะข้อที่1ก็คือส่งเสริมสุขภาพจิตนะคะข้อที่2ก็คือส่งเสริมสมรรถภาพทางกายนะคะข้อที่3ส่งเสริมและพัฒนาการทางด้านสังคมนะคะข้อที่4ส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะข้อที่5ส่งเสริมให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะข้อที่6ช่วยส่งเสริมความรู้ประสบการณ์ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะข้อที่7ช่วยผ่อนคลายความเครียดและความเหนื่อยล้านะคะข้อที่8ช่วยป้องกันและลดปัญหาทางสังคมของเยาวชนนะคะข้อที่9ส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีของประชาชนนะคะและข้อที่10นะคะส่งเสริมให้มีการสงวนรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสาธารณประโยชน์ร่วมกันนะคะอันนี้เป็นประโยชน์ของกิจกรรมนันทนาการนะคะครูก็อยากให้พวกเราไปออกกำลังกายไปทำกิจกรรมนันทนาการกันนะคะเพื่อให้สุขภาพจิตของเราแข็งแรงนะคะ ค่ะต่อไปครูจะมาชวนพวกเราทำนันทนาการกันนะคะมาทำนันทนาการกันเถอะนะคะจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปทำพร้อมๆกันนะคะ
ในหนึ่งวันคุณใช้เวลาไปกับ การเรียน กินข้าว นอนหลับ ถ้าในหนึ่งวัน คุณใช้เวลาไปทำอะไรบางอย่างมากเกินไป หรือน้อยเกินไป ก็จะทำให้ชีวิตของคุณขาดสมดุล ถ้าลองคิดดูให้ดี คุณจะรู้ว่าจริงๆแล้ว คุณมีเวลาว่าง ถึงเวลาว่างของคุณอาจจะไม่ต่อเนื่อง แต่รวมๆแล้วใน1วัน คุณมีเวลาว่างเกือบ8ชั่วโมงเลยล่ะ ว้าว มีเวลาว่างขนาดนี้ รีบไปทำนันทนาการกันเถอะ กิจกรรมนันทนาการมีหลากหลาย ลองเลือกกิจกรรมที่คุณชอบ และเหมาะกับคุณดูสิ เติมเต็มเวลาว่างในชีวิตให้สมดุลด้วยนันทนาการ แล้วคุณจะได้รู้ว่า นันทนาการให้อะไรมากกว่าที่คุณคิด ทำให้ร่างกายแข็งแรง จิตใจเบิกบาน อารมณ์แจ่มใส สังคมเข้มแข็ง และที่สำคัญคือ ทำแล้วมีความสุข และเมื่อเราทุกคนมีความสุข ประเทศของเราก็จะมีแต่ความสุข กิจกรรมนันทนาการ ทำง่าย ทำได้ ทำเลย
ค่ะกิจกรรมนันทนาการนะคะทำได้ทำง่ายแล้วก็ทำเลยนะคะ ในส่วนของเนื้อหาในเรื่องของการพักผ่อนและนันทนาการในวันนี้นะคะครูก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ หลังจากนี้ก็ให้นักศึกษาทำแบบวัดความรู้หมายเลข 63 นะคะ เรื่องการพักผ่อนและการนันทนาการนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะหมั่นออกกำลังกายแล้วก็หมั่นทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ